อันนี้เป็นต้นกล้วยหอมนะ โอ้ เป็นตาได้กินหน่วยแท้ ต้นกล้วยหอมหน่วยเนี่ย ต้นนี่ ทางพุ้นเอาไปปลูกใหญ่แล้ววะ ต้นกล้วยไข่นะจ๊ะ เจ็ดแล้วเหรอ ต้นกล้วยไข่ อันนี้ตรงนี้ก็ต้องดักนะคะ เพราะว่าน้ำมันจะเอ่อล้นขึ้นมาตรงนี้ ล้นขึ้นมาแถวตรงนี้เลยแหละ ปลาก็จะออกไปนะคะ โอจังก็เลยต้องซื้อดาง ภาษาอีสานก็ฮ้องดางเขียวนะเนาะ เอามากั้น กันปลาออกสระนะจ๊ะ ทุกคน ชมบรรยากาศคล้อยบ่ายนะจ๊ะ บรรยากาศดีมากเลยอะ ลมพัดเย็นดีมากเลย อันนี้ก็กล้วย อันนี้ก็ต้นกล้วย กล้วยไข่เหมือนกันนะจ๊ะ แต่ต้นเนี้ย ดูต้นโน้นใหญ่ใช่ไหม ดูต้นนั้นอยู่ใช่ไหม ให้ดูต้นนี้ปลูกพร้อมกันนะเพื่อนๆ แต้ว <laughs> ยังอยู่ดินเหมือนเดิมเลยอะ ดินเหนียว ดินแก่นมันเลยบ่ใหญ่หรือเปล่า ตัวเนี้ยนะ เอามาพร้อมกันอะ แต่มันก็เล็กกว่าเพื่อนแหละ แต่ว่ามันทำไมช้าจังอะ อยู่ต้นนู้น ตอกหลักก่อนเหรอ เฮ็ดผู้เดียวครับ ตัวนั้นเอ็ดดีแล้วบ่นะ ตัวที่ฮูอันระบายน้ำออกไปนะปุ๊ เอาอัน อาชิ เหยียบลงไปแล้วบ่ <laughs> เอาภาษาญี่ปุ่น เดี๋ยวพูดไม่สุภาพไหมคะเพื่อนๆ โอจังก็เลยพูดภาษาญี่ปุ่นเลย <laughs> อาชิ <laughs> อาชิ ลงไปหรือยัง โอ้ ข้าวงามโพดได้นี่ พี่น้อง มันจะล้มหรือเปล่านะ ข้าวสวยแบบนี้มันต้องล้มนะเนี่ย โอ้ ท้องฟ้ายังสวยงามเลยอะ ท้องฟ้าสวยงามมากเลยอะ ป้า ข้าวเสี้ยวนี้ก็เป็นที่ของเรานะจ๊ะ อีกสักหน่อยโอจังก็จะล้อมกำแพงแล้วจ้ะ ทำกำแพงเมืองจีนเนี่ย รถญี่ปุ่นอีกแล้ว ถอยหลังเว้าภาษาญี่ปุ่น แบ็กกชิมัด มันก็บอกว่าเคียวสเกเต้อะ <laughs> รถถอยหลัง โปรดระวังด้วย อะไรอย่างประมาณเนี้ย บอกว่าเคียวสเกเต้น่ะ ください ください อะ เดี๋ยวนี้เขาซื้อมาใส่เสียงเองเหรอ <laughs> ต้นไม้ร่มรื่นดีนะจ๊ะ ปลาออกเบิดละโอจัง แต่ที่แน่ๆน่ะ ไอ้สี่ขาโอจังอะ เข้าไปเหยียบ เข้าไปในป่า ปลาเข้าเลยบ่ มีปลาไหมอะ มาเล่นน้ำสิมั้งตังๆ อะ อันนี้กล้วย กล้วยหักมุก กล้วยหักมุกนะจ๊ะ กล้วยหักมุก ที่เขาทอดแล้วมันจะออกเหลืองๆ ไม่ต้องใส่น้ำตาลอะไร มันก็ออกหวานๆ กรอบๆ นะคะ ชื่นใจจังเลย ต้นกล้วยใหญ่แล้ว ตอนนั้นโอจังมา โอ้ย ต้นกล้วยนี่มองไม่เห็นเลยนะเพื่อนๆ เห็นแต่ป่า ป่าที่แบบรก รกมากอะ รก รกร้างอะ <laughs> รกแบบที่ว่า รถไถเข้ามาบุกเบิกไม่ได้อะ คนต้องเดิน คนต้องเดิน เดินเอาไอ้เครื่องตัดหญ้า ตัดเครือแบบว่าเถาวัลย์อะ ให้ออกก่อน รถไถถึงจะเข้ามาได้อะ รกถึงขนาดนั้นเลย มองไม่เห็นต้นกล้วยเลย คิดว่าต้นกล้วยคงหายใจไม่ได้อะเพื่อนๆ <laughs> ถึงเอารถไถมาดันออก ตอนนี้เหมือนคนละโลกเลยนะคะเพื่อนๆ สะอาดหูสะอาดตานะคะ กล้วยก็เริ่มโตแล้ว แข็งแรงแล้ว เอาดินมาใส่ เอาปุ๋ยมาใส่ ตอนนั้นโอจังซื้อปุ๋ยหมดเป็นหมื่นอะ ใส่ยังไงก็ไม่ใหญ่ไม่โตสักที เพราะว่ามันเป็นดินลูกรังเนาะ พ่อเพิ่นเอามาถม โรงงานน้ำตาลมาเช่าตอนนั้นนะคะ เพิ่นเอาดินลูกรังมาใส่ มันก็เลย มันแข็ง ดินมันไม่สวย กล้วยมันก็เลยไม่ขึ้นไม่ได้ ใส่ปุ๋ยยังไงก็ไม่ได้ เอาฟางมาคลุมหน้าดินก็เหมือนเดิม โอจังก็เลย แม่เป็นคนใช้ <laughs> ส่วนพ่อเป็นคนรับใช้อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็เลยบอกให้เอาดินมาใส่ เอาดินมาใส่ แล้วก็ใส่ปุ๋ยก็เลยได้ค่ะ โอ๊ย แม่โทรมา ขออนุญาตนะคะ บรรยากาศทุ่งนาตอนค่อยๆ บ่ายนะคะ ด่างสีเขียวนั่นก็สีเขียวๆ นั่นข้างทุ่งนาก็จะเป็นการกั้นดักปลาออกจากสระ เพราะว่าน้ำเริ่มเอ่อมาจะเต็มทะลักสระแล้ว กลัวปลาออกไปข้างนอกค่ะ ก็เลยกั้นไว้นะคะ ไม่ให้ปลาออกจากสระ โอ้ ฝนตก ฝนก็บ่ได้ตกแฮงเด้เมื่อคืนนี่ แต่ว่าน้ำคือทรงขึ้นคักแท้ มันบ่แฮงได้ตอนนั้นน่ะ หรือตอนดึกบ่ โอ้ย ทางพุ้นมันบ่มีดอก ไอ้สี่ขามันเห่าอีหยังมันได้ยินเสียง